เจ้าชื่อกายนะคะ เป็น เจ้าหน้าที่ อยู่ที่บริษัทโตโยต้าล้านนาค่ะ ปกติเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ ขับถ่ายดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องผิวหนังยังมีผื่นคันอยู่ ซึ่งก็เราคาดว่ามันน่าจะมีอย่างที่ยังตกค้างอยู่ข้างในที่มันแบบสามารถจะออกไปได้พอดีว่าคนที่รู้จักกันเนี่ยนะคะเพื่อก็แนะนำว่าเออเธอลองมาลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราไหมของเราที่เราเคยใช้อยู่แล้วมันดีเนี่ยก็คือมันมีพรีไบโอติก โปรไบโอติกโพสไบโอติกสามตัวนะคะตัวนี้ซึ่งเราก็บ่เคยลองกินแต่รู้ว่าพรีไบโอติกเนี่ยมันดีต่อร่างกายแน่ๆก็เลยลองมาใช้ ใช้ผลิตภัณฑ์สินค้านี้ดูนะคะ ซึ่งก็ทำให้ ประทับใจมากว่าปกติที่ถ่ายดีอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ เหมือนเป็นการเร่งรอบทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก อ่าที่เป็นผื่นคันตามผิวหนังเนี่ยนะคะรู้สึกว่ามันเบาลงบางลงแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ใจหายสนิทเลยนะคะคงยังต้องใช้ผลิตภัณฑ์ ต่อเนื่องต่อไปอยู่ คิดว่าน่าน่าจะ หายได้ถ้าเราใจเป็นต่อเนื่องประจำประจำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นกล่องที่สามแล้วนะคะผิวหนังก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อ่ะอันอันนี้นะคะคือเป็นคนที่เป็นคนที่ขี้ลืมจะใช้วิธีแบบว่าถ้าตื่นเช้ามาปั๊บเนี่ย กินทันทีกินทันทีแก้ขี้ลืมกินเช้าปั๊บก็จะบ่เกินสองชั่วโมงเจ้าเหมือนมันเร่งรอบต้องไปก่อนกำหนดทุกวันเลยเจ้า สินสินค้าตัวนี้นะเจ้ามั่นใจได้เลยนะเจ้าเพราะว่าเปิ้ลมีอย.ตัวนะเจ้าซึ่งเรา ก่อนที่เราจะกินนะเราก็ค่อนข้างจะศึกษามาเยอะว่าตัวไหนมีอย.หรือบ่มีอย.ซึ่งตัวนี้นะคะเช็คเข้าไปแล้วก็ ตัวนี้นะคะตรงนี้นะคะสแกนเข้าไปเช็คได้เลยนะคะว่าเป็นของอย.แท้นะเจ้าบ่มีการปลอมแปลงอย.แน่นอนซึ่ง เช็คแล้วเรียบร้อยค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นได้รับการ ยืนยันแล้วจาก เอ็น เอ เอ นะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ปลอดภัยแน่นอนเจ้าในหนึ่งซองที่เรากินในหนึ่งวันนี้นะคะจะมีจุลินทรีย์อยู่ที่ สองหมื่น ล้านกว่าตัวเลยนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราจะได้รับอย่างเต็มที่และพอเพียงยิ่งเยอะยิ่งดีเจ้าบ่เป็นอันตรายเจ้าเจ้าและสำหรับ ชุดนี้นะคะบอกได้เลยว่าพกพาง่ายสะดวกเพราะจะเป็นซองเล็กๆซองนิดเดียวนะเจ้าเอาใส่ในกระเป๋าพกพาไปไหนก็ได้ เราจะไปต่างประเทศหรือจะออกอีเวนท์ที่ไหนซึ่งเป็นปกติตัวเองเนี่ยนะคะเป็นคนชอบออกอีเวนต์ชอบท่องเที่ยวแบบว่าจะต่างประเทศหรือในในประเทศนะคะ เราสามารถพกพาไปได้บาบ่ต้องกังวลว่ามันจะหกตกหล่นตกแตกเสียหายเพราะเป็นซองที่อยู่ใน ที่เปิ้นซีลมาอย่างดีแล้วนะคะสะอาดและปลอดภัยโดยเจ้าตัวนี้นะเจ้าสำหรับคนที่ยังบ่เคยลองเลยเนี่ยซึ่งตัวเองซึ่งก็ตัวเองก็เป็นคนที่ บ่ชอบกินไอ้อย่างไปเรื่อยอยู่แล้วนะเจ้าเพราะเป็นคนที่ขี้กลัว อันแต่อันนี้นะคะมั่นใจได้มีตึง อย. แล้วก็มี เอ็น ไอ เอ รับรองอยู่แล้วนะเจ้า แน่นอนว่าดีต่อสุขภาพและร่างกาย แน่นอนเป็นคนฮักสุขภาพค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็ทุกๆคนนะเจ้าลองมาเปิดใจดูนะเจ้า และจะรู้ว่าของดีๆ ยังมีอยู่เจ้า
Mind Kombucha ป๊อปเหนือกว่าโปรไบโอติกทั่วไป ด้วยพลังของซินไบโอติกและคอมบูชา มิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพ นวัตกรรมที่ เอ็น ไอ เอ รับรอง